สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอู่ AUTO LIFT TECH นะคะ ก็วันนี้ลูกค้ามาจัดชุดใหญ่เลย Toyota Commuter นะคะ เนื่องจากว่ารถ Commuter เนี่ยไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้น เขาก็เลยมาตกแต่งกับเรา ก็จะมีประตูท้ายไฟฟ้า ลำโพง คู่หน้าคู่หลัง จอ Android กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ปูพื้นค่ะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเชิญชมได้เลยนะคะ เดี๋ยวดูภายนอกก่อนนะคะ ก็จะเป็นภายนอกในส่วนของภายนอกก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นฟิล์มเบ้ามือเขามาติดด้วยกันรอย แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้านี่ค่ะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าเนี่ยนอกจากเปิดตรงนี้ได้แล้ว ก็จะเปิดข้างคนขับได้ด้วยนะคะ ใช่ แล้วก็ปุ่มปิดก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถปิดจากตรงนี้ได้ด้วยนี่ค่ะ หรือว่าจะปิดตรงนี้ก็ได้ ใช่ แล้วเวลาขับรถเนี่ย มันจะตัดให้อัตโนมัติเลย ไม่สามารถเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าได้ safety คนสำหรับคนนั่งนะคะ แล้วก็จะมีประตูสไลด์ไฟฟ้า นี่ค่ะ นี่ แล้วก็มีปุ่มปิด ง่ายต่อการใช้งานนะคะ เพราะว่าของเดิมๆรถนี่หนักมาก เสยหน้าได้เลยค่ะ เสยคางค่ะปึ๊กอันนี้นะคะ นี่เราก็จะมาดูอันนี้คือประตูสไลด์ไฟฟ้ากับฝาท้ายไฟฟ้าไปแล้วดูไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูด้านในเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เราก็มาอยู่ในรถกันแล้วนะคะ ก็ส่วนภายในเนี่ยเขาที่เขามาแต่งกันเนี่ยก็จะมีจอ Android กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา กล้องกระจก แล้วก็ขาดไม่ได้คือลำโพง เพราะว่ารถเดิมๆมาลำโพงมันไม่มี แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศากันนะคะ อันดับแรกเลยพอจอเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นมุมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบโดยรอบเลยค่ะนี่ค่ะความชัดของภาพ นี่ค่ะ เราก็สามารถดูนี่ค่ะด้านหลังด้านข้างแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังเป็นสี่ด้านเลยได้ อันนี้เราจะมาดูเมนูกันนะคะ ในการตั้งค่านี่ค่ะ อันแรกก็จะเป็นการ save ข้อมูลกล้องนี่ค่ะแต่ในแต่ละไฟล์เราสามารถเลือกดูได้เลยนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นสี่มุมกล้อง พอเราเลื่อนไปอีกนี่มันก็จะเป็นอีกไฟล์หนึ่งสามารถเรียกดูได้ค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็ตั้งค่า Driving Record ก็คือหลังจากที่เราดับรถแล้วเราต้องการ save หรือว่าบันทึกข้อมูลต่ออีกกี่ชั่วโมง หลังจากที่เราดับรถไปแล้ว เราสามารถ record ได้ต่ออีกกี่ชั่วโมงแล้วแต่เราจะตั้งค่าเลยนะคะ เบื้องต้นอุ๋มจะตั้งไว้สี่ชั่วโมงก่อน แล้วก็แต่ละไฟล์จะให้อัดความนานเท่าไหร่หนึ่งนาทีต่อหนึ่งไฟล์สามนาทีต่อหนึ่งไฟล์หรือว่าห้านาทีต่อหนึ่งไฟล์ แต่ว่าอุ๋มจะตั้งไว้สามนะคะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นอันนี้เราจะตั้งแค่อันนี้นะคะ เออเวลาลูกค้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากล้องสามร้อยหกสิบองศามันจะขึ้นให้ จะตั้งเป็นห้าวิ สิบห้าวิ หรือว่าสามสิบวิก็ได้ค่ะ หรือจะไม่ตั้งเลย พอเวลาเลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บห้าวิแล้วมันก็จะตัดหน้าจอเดิม แต่เบื้องต้นอู๋จะตั้งไว้ห้าวินะคะ มาหน้าจอ Android ในส่วนของหน้าจอ Android เบื้องต้นเราก็ต้องแชร์ Wi-Fi ก่อน นี่ค่ะ แชร์ Wi-Fi ค้นหา Wi-Fi แชร์ Wi-Fi เสร็จปุ๊บ หลักๆเราก็จะมี YouTube ไว้ฟังเพลงอ่าไหนๆก็เปิด YouTube แล้วทดสอบทดสอบเสียงรุ่นเนี้ยคือเขาไม่มีลำโพงมาเขาเลยมาแต่งลำโพงส่วนหน้าเป็นเป็นลำโพง Hertz คู่หน้าเป็น ซี เค หนึ่งหกห้า เป็นแกนแกนแยกแล้วก็คู่หลังเป็น ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า เป็นแกนร่วมนะคะเดี๋ยวทดสอบเสียงกันเลย ราคาลำโพงเบาๆค่ะ แล้วก็จะมีแมปด้วยเวลาเราไปทางไหนขับรถเราไม่รู้ทางเราสามารถพิมพ์หาได้ แนะนำทางได้ค่ะ สามารถแนะนำทางได้หรือว่าเราจะสามารถ ดูนี้ก็ได้ สีลมใช้พูดก็ได้นะคะนี่ค่ะแล้วก็นำเส้นทางเลยเลยนี่ค่ะเขาก็จะบอกเส้นทางให้ได้เหมือนกันนี่บอกเวลาด้วยนะคะ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลาดพร้าว หนึ่งหนึ่งเจ็ด เข้าสู่ถนนลาดพร้าว
ส่วนกล้องกระจกนี่ค่ะความชัดของมันเราสามารถเลื่อนอันนี้คือจอหน้าอันนี้คือกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็กล้องหลังอย่างเดียว ใช่ แล้วส่วนว่า จะจะดูไฟล์เราจะเออดูไฟล์ดูยังไงเราก็กด stop ก่อนนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะเรา record ไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ แต่ละโฟลเดอร์นี่ด้านหน้าด้านหลังนี่สามารถเลือกดูได้เลยหรือว่าเราจะไม่ใช้ อยากให้เป็นกระจกธรรมดาเราก็แค่ปิดแค่นี้เองค่ะ ก็ปิดแล้ว นี่ ดับหนึ่งถาวรใช่ประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้การรีวิว Toyota Commuter เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถ้าหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามอุ๋มฟ้าเซบูมหรือว่าพี่ตั้มก็ได้นะคะค่ะแล้วก็ฝากติดตามผลงานของ Auto Lift Tech ด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ